สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ปลูกหอมปลูกผักชีกันนะคะ จากวัสดุที่เหลือใช้ก็คือ เป็นหม้อหุงข้าวนะคะ เปลือกหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ ก็ครั้งที่แล้ว ปลูกหอมไว้กำลังงามเลยนะคะ โอ้โหน้องหอยทาก มาเป็นสิบเลยนะคะ พอดีเลยวันนั้นฝนตกพรำๆก็เลยลงมาดู พอฉายไฟไปโอ้โห อยากจะบอกเพื่อนๆว่าน้ำลายหอยทาก ถ้าเขากัดต้นพืชอะไรก็แล้วแต่ ถึงเหลือไว้ ก็เหมือนมีเชื้อราเชื้อไวรัสอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ลง ทำให้พืชของเราที่ ปลูกไว้นะคะ เน่าเสียหายหมดนะคะ จะเป็นราสีออกเขียวๆนะคะ ขึ้นมาตรงที่เขากัดนะคะ ก็ทำให้ ทุกอย่าง จบสิ้นนะคะ เพิ่งได้กินไปแค่สองต้นเองนะคะ ในครั้งที่แล้วที่ปลูก เดี๋ยวตอนนี้จะย้ายใหม่ ไม่ปลูกตรงเดิม ไม่ไม่ยกไปไว้ตรงเดิมและจะย้ายที่ จะได้มีกิน อันนี้ก็ปลูกหอม แล้วก็จะฝาก ต้นผักชีไว้ด้วย พอดีเลยเมื่อวันแม่ ลูกสาวกลับมาก็เลย ซื้อผักชีมาทำกิน กันก็เลยเอา ต้นเขามาปลูกนะคะ เป็นผักชีใบเลื่อย ปลูกกินปลูก อย่างง่ายๆนะคะ มีอะไรนิดหน่อยก็ปลูกไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินเองไม่ต้องอะไรมากนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ที่ชำไว้ครั้งที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นผักชีนะคะ ก็ได้ย้ายออกจากที่เดิมนะคะ ก็เริ่มแตกกิ่งแตกใบแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้กินนะคะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งนะคะ ไม่รอดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่ม จะเริ่มเติบโตแล้วนะคะ เริ่มมีใบแตกขึ้นมาใหม่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเศษตะไคร้นะคะ ก็คือ ตะไคร้ตัดมาไว้หลายวันก็ใส่ตู้เย็นเข้าไว้ ใส่ถุงนะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เกิดเขามีรากขึ้นมา ก็เลยตัดเอาต้นเขาไว้ แล้วก็เอาตรงที่มีรากมาจิ้มเขาไว้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็แตก มาแล้วนะคะ สามารถที่เราจะเอาไปปลูกลงดินได้แล้วนะคะนี่ค่ะ ก็สองต้น สองต้นที่เอาหัวจุกที่เขางอกมาปักนะคะ ตอนนี้ก็แตก อันนี้ก็ได้สี่ต้น อันนี้ก็สี่ต้นเหมือนกันนะคะ ก็ได้แปดต้นแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องเอาไปลงดิน อุ้ยรากเขาทะลุแล้วนี่ เดี๋ยวต้องเอาไปอุ้มไปลงดิน จะได้มีกินตลอดนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะนาวนะคะ เป็นมะนาวโบราณ โดนหนอนกินใบหมดนะคะ ตัวน้องแก้ว กินใบหมดเลย ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใบเริ่มดีขึ้นมาแล้ว ฝนก็ยังไม่ตกนะคะ จะรอให้ฝนลงให้ พื้นดิน เขาได้ชุ่มฉ่ำเราจึงจะไปปลูกนะคะ ถ้าไปปลูกแล้วเรารดน้ำอย่างเดียวแต่บริเวณรอบนอก ยังมีอากาศร้อนระอุก็ เสี่ยงต่อการที่เขาจะไม่เจริญเติบโตนะคะ อันนี้เป็นมะนาวโบราณเนื้อหอมนะคะ น้ำหอม กินอร่อยรสชาติเปรี้ยวหอมนะคะ ก็มีอยู่ห้าต้นนะคะ ก็รอรอให้ฝนลงถึงจะเอาไปปลูกนะคะ เดินวนไปวนมาแอบส่องของสวยนิดนึงนะคะ สีชมพูหวานๆแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ